สวัสดีครับ ผมจะมารีวิวโทรศัพท์รุ่นหัวเหว่ยนะครับ หัวเหว่ย p8 lite นะครับ นี่ครับ เครื่องนี้สภาพจอเป็นรอยขีดนะครับ นี่จอเป็นรอยขีด เป็นเส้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 นขีดนะครับ แล้วจอก็มีรอยร้าวของกระจกนะครับ นี่รอยร้าวของกระจก ทัชก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ทัชใช้งานได้ปกติ นี่ครับ ทัชใช้งานได้ปกติครับ ส่วนกล้องก็ได้ปกตินะครับ กล้องครับ ครับ กล้องหน้านะครับ โอเคนะครับ มาดูสภาพกันนะครับ สภาพ สภาพก็จะมีรอยกาบบินนะครับ นี่รอยกาบบินหนึ่งจุดนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ก็เข้าเน็ตเล่นเน็ตอะไรก็ได้ปกตินะครับ รับ Wi-Fi ได้ปกติ เสียงก็ได้ปกตินะครับ นี่ครับ แรม 2 กิกนะครับ รอม 16 กิกนะครับ เครื่องนี้ นี่ครับ ก็ได้ลื่นๆ อยู่ เอาไปเปลี่ยนจอใหม่นะครับ หนึ่ง เอาไปเปลี่ยนจอใหม่ ถ้าไม่ซีเรียสก็ใช้งานแบบนี้ก็ได้นะครับผม โอเค ผมขอขายเป็นงานช่างนะครับ 450 บาทพร้อมส่งนะครับ นี่ 450 บาทพร้อมส่ง นี่ครับ มีเสียงมีอะไรปกติ โอเคนะครับ